สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรเนาะ ทั้งในกลุ่มและตาม Facebook และ YouTube นะครับ วันนี้เราพาพี่น้องเกษตรกรมาพบกับแปลงอีกแปลงหนึ่ง ซึ่งเกษตรกรทำเอง ปลูกเอง ขายเองนะครับ ทำเอง ปลูกเอง ขายเองนะครับ นี่คือแปลงของเขา นี่คือแปลงของเขานะครับ พี่น้อง ที่เป็นแตงกวา ทำเอง ปลูกเอง แล้วนี่คือกำลังเพาะชุดใหม่อยู่ พี่เขาปลูกทั้งมะเขือ นู่นมะเขือนะครับ แล้วก็ปลูกแตงไทยด้วย เนี่ย เนื้อที่ทำหลายไร่อยู่ เนื้อที่ก็หลายไร่อยู่ แล้วก็มาแพ็คถุง ขายเอง ส่งเองเลยครับ เรามารู้จักกับพี่น้องเกษตรกรเรา สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่ แล้วอย่างตัวเนี้ยเราปลูกเองเลย
ครับ
ขายเองเลย
ขายเอง
ก็พออยู่ได้ใช่ไหมพี่
พออยู่ได้
โดยที่ว่าบางทีเราก็ขายตามหมู่บ้านมั่ง มีคนมารับมั่ง
ครับ ส่วนมากเขาจะมารับ
ส่วนมากเขาจะมารับ บางทีก็ตามบุญตามงานต่างๆ เขาก็มารับ
ครับ
แต่ว่าเราก็พออยู่ได้ใช่ไหมพี่
พออยู่ได้
เป็นบางช่วง เป็นบางเวลาเนาะพี่เนาะ
ครับ เลี้ยงครอบครัวได้
เลี้ยงครอบครัวได้ ผมสอบถาม ผมคุยกับพี่อะไรนะครับนี่
ไอ้เอฟครับ
พี่เอฟอยู่ที่
ระเบาะหูกวาง
บ้านระเบาะหูกวางเนาะ ครับผม อำเภอวัฒนานครเนาะพี่เนาะ
ครับ
พี่เป็นเกษตรกรที่ปลูกเองขายเอง แต่ก่อนก็เป็นลูกจ้างเขาทั่วไปใช่ไหมพี่ หรือยังไง
ครับ ไม่เคย ไม่ได้มาทำครับ มาทำเกษตรนาน
แล้วคราวนี้เรากลับมาอยู่บ้าน
ครับ
ก็เลยมาลองปลูกดู ขายดู
ครับ
มันก็พอเลี้ยงครอบครัวได้ เพราะว่าเรามีไอ้ตัวเล็กด้วย แล้วก็นั่นคือแม่บ้านเนาะครับเนาะ โอ้ นี่ก็คือว่าสามารถเลี้ยงครอบครัวเราได้
ครับ
เกี่ยวกับเกษตร ก็อยากจะให้พี่แนะนำเกษตรกรทั่วไปหน่อยครับว่า จะทำยังไงเราที่จะพลิกชีวิตเราจากเกษตรกรผู้ทำให้มาทดลองขายดูเนาะพี่เนาะ การหาตลาด
มันก็มีหลายอย่างครับ ใจรัก ขยัน อดทน มันจะประสบความสำเร็จเองครับ
อันดับแรกคือใจรัก
ครับ
แล้วก็ความอดทน
ครับ
อ๋อ พี่กับน้องเอาอีกแล้วครับ
อย่าตีกันลูก
นี่นะครับเนาะ
หลบ หลบ หลบ
ขอขอบพระคุณพี่เอฟนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผม ครับ ครับ